ท่านเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงแล้วทำไมแต่งกายแบบเนี้ย
เอาแล้วมีการสวมชฎาด้วยเหรอ
อันนี้เงินอะไรเนี่ย เงินอะไร ตอบหน่อยเงินอะไร
ก็ให้ทำบุญ
ทำบุญอะไรอ่ะทำบุญเรื่องอะไร
ทำบุญบวชพระบ้างอะไรบ้างเงี้ย
บวชพระนะ
เท่าไหร่
ใช่
เท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ครับหลวงตา
นิว
ก็แล้วแต่องค์หนึ่งก็ถวายบางที23,000
โทษนะครับอันนี้เป็นพระเหรอครับ
ก็ตั้งใจทำบุญในคุณโยม
ไม่ใช่หมายถึงเป็นพระ
ไม่ตัวเราเองเนี่ยเป็นพระไหม
อ๋อเรียกผมว่าโยมแสดงว่าเป็นพระใช่ไหมฮะ
เรื่อง
แล้วภาพนั้นคืออะไรภาพนั้นอ่ะ
อันนี้คืออะไรต้องทาปากแดงด้วยเหรอครับหรือว่าไง
เดี๋ยวนะ
มีการใส่ชฎาด้วย
ก็เป็นภาพวาดที่ลูกศิษย์เขาตั้งใจ
เดี๋ยวสรุปเป็นพระใช่ไหมครับ
เอาแล้วชฎาอยู่ไหนชฎาอยู่ไหน
สรุปเป็นพระไหมเรียกตัวเองว่าพระอะไรครับ
เป็นพระไหมครับ
ทำไมให้คนอื่นเรียกตัวเองว่าหลวงตา
ก็จิตเป็นหลวงตาไงโยม
หลวงตาอะไรอะครับในจิตอะครับ
ก็หลวงตาบัว
อ๋อนี่คือผมคุยกับหลวงตาบัวเหรอครับ
ใช่ในจิต
สาธุครับ
มีจิตหลวงตาบัว
ใช่ก็อยาก
สื่อสารได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ทำไมถึงได้เป็นหลวงตาบัวครับ
คือปกติจิตของทุกคนเนี่ยมันก็ไม่มีตนอยู่แล้ว
อืมหลวงตามหาบัวเนี่ยนะครับ
ใช่ไหม ใช่
โอ้
ทำไมเราถึงบอกว่าเราเป็นหลวงตามหาบัวล่ะ
ก็อยากจะทำบุญ
ท่านสูงส่งมากเลย
อยากจะทำบุญ
โอ้นี่อันนี้บุญเยอะเลยไหมครับนี่อันนี้หลายบาทเลยนะครับ
นะแต่เราเป็นมนุษย์นะครับ
แล้วตัวท่านเองเนี่ยตอนนี้ได้ผ่านการบวชถูกต้องไหมครับถึงมานุ่งเหลืองห่มเหลือง
ก็ถามว่าถามกันบวชถูกต้องไหมก็อยู่ที่พระพุทธศาสนาจะกำหนดจิตให้บวช
ไม่แล้วความจริง
อันนี้แล้วใครบวชให้ท่านนะครับ
อ้าวใครบวชให้ท่าน
ถามว่าบวชให้ขั้นก็มีพระมาบวชให้ทำเขาเรียกว่าสมมุติขึ้นมา
สมมุติ
เป็นผู้หญิงบวชพระได้เหรอ
ก็ไม่ได้บวชจริงๆสมมุติขึ้น
ก็ใช่สมมุติขึ้นมาว่าบวช
อ๋องั้นแปลว่าท่านยอมรับว่าไม่ได้ผ่านการบวชอย่างถูกต้อง
สมมุติเลย
ก็ทุกคนสังคมก็ไม่ได้ยอมรับด้วยคำว่าบวช
หมายถึง
อ้าวแล้วทำไมต้องมีเรียกรับเงินเรียกอะไรด้วย
ไม่ใช่เรียกรับเงินบุญนี้ก็คือเขาก็สามารถใช้ได้ ไม่ได้เรียกรับเงิน
แล้วหลวงตาเอาเงินไปทำอะไรบ้างอะครับ
ก็ทำบุญอย่างเดียวนี่ไง
ทำบุญให้อะไรอะครับ
นี่ไงเอาอธิบายก่อนเอาอย่าเพิ่งนั่งเหยียบอันนั้นนะโยมเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยว
นะมายกมา
เรียกว่าโยมนะเมื่อกี้ใช้คำว่าโยมนะ
อ๋อหลวงตาเอาเงินทั้งหมดไปทำบุญหมดเลยใช่ไหมครับ
ทำบุญหมดเลยใช่
โอ้นี่
อืม
แหนบหนึ่งก็คือเท่าไหร่ฮะ100,000
10,000
10,000
10,000
โอ้โหนี่เป็นเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใช่เงินจริงไหมนั่นน่ะ
หลวงตาปกติพระต้องอยู่ในวัดไหมคะ
ใช่ ใช่อยู่ในวัด
และนี่ถือเป็นวัดไหมครับ
ไม่
ก็ไม่ได้เป็นวัด
แล้วขอโทษนะแล้วเขารู้ไหมที่ว่าเราแต่งตัวแบบเนี้ยว่าเราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายเขารู้ไหม
ก็เขายอมรับทั้งนั้นแหละในอำเภอโนนไทยเขาก็ยอมรับที่สร้างวัดบ้านตูมเสร็จหมดทั้งวัดเลย
ใครยอมรับครับ ในนนท์ครับ
นายอำเภอชื่ออะไรครับ
ก็ไม่ได้จำเป็นถึงต้องเป็นนายอำเภอ
อืม
ฮะอันนี้โทษนะครับอันนี้ใครเอ่ย
ตำรวจด้วย
ก็มีอารักขามีทำบุญทุกเดือน
อันนี้เป็นใครอะครับ
ลูกศิษย์ที่อำเภอโนนไทยเลย
เป็นตำรวจ
ใช่เอาคุณโยม
อยู่สภ. อะไรอะครับอยู่สภ.อะไรคนนี้
ก็โนนไทยนี่ไง
อ๋อชื่ออะไรครับคนนี้
จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
เอาเป็นลูกศิษย์น่าจะจำได้นะสนิทกันเลย
ไม่รู้ชื่ออะไร
ถือกระเป๋าให้ด้วย
หลวงตาถามหน่อยแล้วเราเป็นผู้หญิงเราบวชได้เหรอ
ถามว่าบวชได้ไหมมันไม่ได้เกี่ยวที่เพศเนี่ย
แล้วจีวร
เออ
ไม่มีหญิงมีชายเนี่ยก็
นี่ห่มได้เหรอครับ
แต่ใน
ผมได้ไม่เห็นเป็นไร
ตามพระพุทธศาสนาเขาบอกว่าจะต้องเป็นชายเท่านั้นถึงจะบวชได้นะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมเรา
มันจิตมันไม่มีเพศหรอก
ครับ
ไอ้นี้ยอดกฐินเหรอครับ
แล้วทำไมเราไม่บวชชีแทนไหม
ใช่ใช่
ทำไมเราไม่บวชชีแทนอ่ะ
ถามว่าบวชได้ไหมก็บวชนะปกติก็จะบวชชีแต่ลูกศิษย์เขาก็ให้บวชเป็นพระก็ได้เพราะใจเรา
เริ่มเป็นเริ่มจิตเป็นพระ
เป็นสิบกว่าปีตั้งแต่อยู่ที่นี่ก็ไม่เคยมีอะไร
เป็นหลวงตาบัวมาตลอดเลย
ใช่ก็ไม่เคยมีอะไรใช
อ๋อ่
หลวงตาบัวหลวงตาบัวเขามาหามันจะเป็นยังไงบ้างหลวงตาบัวมาหา
นี่ก็
คือไม่มันจิตมันเกี่ยวกับจิตนะโยมว่าถ้าเราเนี่ยบริสุทธิ์จะเป็นใครก็ตามถ้าไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำได้หมดแหละ
ครับ
อื
ไม่แต่ท่านบอกว่าไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแต่มันมีคนน่ะเขาร้องเรียนผมมาว่าท่านน่ะทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ม
อืม
โดยการแก้กรรมและต้องเสียเงินเสียทองอย่างเคสล่าสุดเมื่อกี้เนี่ย
อืม อืม อืม
คุณก็ให้เขาเนี่ยทำบุญไป10,000และให้โอนอีก10,000ใช่หรือไม่
อืม ไม่ ก็เนี่ยเขาทำบุญแล้วเขาก็ต้องได้เงินเขาไป
แล้วก็มีการจะขอแหวนเขาอีก
ไม่ได้ขอก็ขอดูว่ามันคืออะไร
อ๋อได้ขอดูว่าคืออะไรอะไรท่านไม่รู้จักหรือว่านั่นมันคือแหวน
อืม ไม่เคยเรียกร้องอะไรอยู่แล้วไม่กลัวสิ่งที่เราทำทุกอย่างไม่กลัวเพราะว่าความจริงมันก็เป็นความจริงอยู่วันนี้ค่ำเราไม่ได้ไปหลอกลวงใครเนี่ยก็ดูซากศพที่กองอยู่เห็นไหมเต็มไปหมดเลยพวกซากวิญญาณต่างๆเขาทำบุญเพื่ออุทิศให้คนตาย
แต่เราไม่ใช่พระนี่
หมอปลาครับ
ถ้าคุณจะพูดยังไงก็ไม่เป็นไรนะแล้วแต่คุณ
หลวงตาพออธิบาย
โอ้ย มันแม่นบ่ละสู มาสร้างว่าแท้ พระจังใดเป็นผู้หญิง กราบสวัสดีแม่ออบงปโอนกรุบกรุบคเนียทุกท่านสารแนน news วันนี้นะครับ เพิ่งเคยเห็นคลิปนี้เพิ่งเคยเห็น พระเป็นผู้หญิง มาสร้างว่าแท้ แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นหลวงตามหาบัวนำที่ปัตตานีโอ้ยเนาะ มาสร้างว่าแท้ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเอง อยู่อำเภออะไรเนาะนี่โนนไทยนี้ มีอยู่บ่ส่วนมากนะครับพวกเราก็จะเห็นแต่แม่ชีนะครับที่ ห่มผ้าสีขาว อันนี้เธอบอกว่าเธอเป็นผู้หญิง ปกติแล้วจะบวชชีแหละแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าให้บวชพระพะนะ มาสร้างว่าแท้บัดนี้ นี่แหละประเทศไทยเรา น่าจะมี คนเดียวนี่มั้งในโลกใบนี้นะครับที่เป็นผู้หญิงบวชพระนะครับเนาะปกติแล้วบวชได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า เราก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ก็อยากจะถามนะครับผู้ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับแม่ชีนะครับ ช่วย แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างด้วยนะครับ เผื่อจะได้ เผยแพร่ความรู้นะครับเกี่ยวกับคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ก็จะได้รู้ว่าที่จริงแล้วนะครับผู้หญิง ที่หัวโล้นๆนะครับห่มผ้าเหลืองเนี่ย เขาสามารถบวชเป็นพระได้หรือเปล่า นะก็ เป็นเขาเรียกว่า เป็นทานนะครับเป็นทานความรู้นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาสมมุติเนี่ย สมมุติมันก็ไม่มีตัวตนไม่มีเพศนะครับสมมุติ เจ้าจะไปหาสมมุติสูงหลายเจ้าก็สมมุติเอาหน่อยๆก็ได้ดีนะเพิ่นไม่สมมุติสูงไปกว่านี้เนี่ยโอ้ยงานเข้าเลยเด้อสิบอกให้ นี่ก็ถือว่านะครับ คณะสื่อทั้งหลายนะครับก็เข้าไปนะครับเขาเรียกว่าไปสารแหนนั่นแหละนะครับสื่อก็อยากจะสารแหนเพราะว่าสื่อก็ไม่รู้นะครับเนาะเราก็เอามาสารแหนต่อนะครับ ใช่ไหมคุณน้อย
จ้า
พูดเป็นแค่นี้แหละนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่อง ผู้หญิง เป็นผู้ชาย นะครับผู้หญิงเป็นพระนะครับงงนะครับใครเห็นคลิปนี้เขาก็บอกว่างงนะครับซึ่งประชาชนนะครับ งงปานไก่ตาแตกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมาสร้างว่าแถบนี้เนาะขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ